สถานการณ์นี้ตึงเครียดมากครับ
อีเหี้ยอีเหี้ยถ้าพิงได้กูก็ตาย
ถ้าพิงได้โปลินจะเดือดร้อนครับ แต่ถ้าไม่ได้ก็ฆ่าตัวตายเหมือนกัน สั่นครับมันสั่น <laughs> ไม่มาเล่นไม่เข้าใจจริงๆนะครับ ดึงมาได้ก็ต้องวางให้ได้ด้วยนะ ดูหน้าพิง
โอ๊ยไม่นะ แล้วมันก็ตั้งมาละ
แล้วพิงก็วางแบบโรคจิตนะครับแต่ถ้าหล่นนะครับพิงเป็นคนสุดท้ายที่วางนะครับ
โอ้ยเยี่ยมมาก
โปลินจับแล้วนะครับโปลินจับ
โอ้
ถ้าโปรตีนได้ก็กูนี่แหละที่ตาย
ตั้งแต่นี้ไปนะครับ ถ้าโปลินจากนี้ไปล้มคือโปลินทำนะครับ
แม่งมีเล็บอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
อันนี้ช่วยไม่ได้ครับ ถือเป็นความสามารถส่วนบุคคล
หัวเราะเยี่ยมาก
<laughs> ยังไม่เสร็จต้องวางก่อน
หัวเราะ
วางท่ายากอะไรกันตั้งหนาวะเนี่ย
ทีเดี๋ยวมันก็จะเข้าใจ วางยาครับ
เหี้ยเอ้ย
แนทเดือดร้อนแล้วครับ <laughs> แนท <laughs> แนทเลือดเดือด
ข้าแต่พระบิดาอันเป็นที่รักยิ่ง
พระสงฆ์โอ้พระสงฆ์
โอ้พระสงฆ์
มันเย็น แต่ได้สบายไหมพี่ อยากไปสบาย
เฮ้ยได้เว้ย เฮ้ย
ทำเหี้ยอะไรคนละแมตช์กัน
แต่เนี่ยอะไรถ้าแบบ
คนละ
ตลกละเป้ระวังฆ่าตัวตายมันไม่ดีนะ
ลอยลอยอยู่ดิ
มันยาก โปลินและแนท
โบลีนถูกแล้วแต่ก็แนท
<laughs> ซึ่งพิงหลุดไปแล้วครับแต่ตอนนี้ก็หาการตึงเครียดมาก
ยัง เชี่ยแม่งสั่นอ่ะ มันไม่นิ่งให้กูอ่ะ
ลมอ่ะ
ว่าล้มอ่ะกูไม่เอาดีกว่ามันไม่นิ่งให้กู
มีลมเนี่ยข้างหน้าเนี่ยไม่ค่อยอะไรเนี่ย
มันด้านมันเทน้ำหนักมาข้างนี้วางด้านนี้ก็ล้มด้านนี้ดิ
เครียดเครียด มันเครียด
แองเครียดที่บอกปวดทิ้งกูอีก
โปลินทำพลาดครับ
เอาต่อเลยไหมต่อเลย
นั่นหมายความว่าแนทชนะครับ โอเค
เก็บ
เรียบร้อย <laughs> ตอนนี้ก็มืดแล้วครับเรามาเล่นเกมโยนลูกบอลซึ่งแทบจะบันทึกภาพไม่ได้แล้วครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะรีบเล่น
เก๊กเหลืองเก๊กก่อน
<laughs> รีบเล่นเลยดีกว่าครับเพื่อความไม่เสียเวลา เอาเลยดีกว่ากลุ่มแรกครับใครครบกลุ่มไหนครบเล่นเลย
โอ้ยไปป่ะ
ตัดกำลังตัดกำลัง
ยัง แล้วคือยังไงแล้ววัดชนะจากตรงนี้ได้
อาจารย์
เอาเล่นไปเล่นไปเดี๋ยวกูบอก
อาจารย์ อาจารย์ถ้าหนูแบบอยู่กับที่แต่หนูแบบ
ได้หมด
โอ้เจน
ไม่ได้ครับอย่างเงี้ยถือว่าไม่ได้ถือว่าตกแล้วอย่างเงี้ยเป็นต้นเอามา
ปลาไกลนะ
ต้องตรงด้วยนะ
กูไกลนะ
อย่าให้เลยหัวไปแล้วกัน
อีกนิดไหม
โอ้มาตรฐานกลุ่มแรก
ไม่เอายัง
เอาเลย
รับนะ
ได้แล้วครับปักธงเลยกลุ่มแรกครับผ่านแล้วเรียบร้อยปักธงเลย
ได้บอกแล้วว่าได้
เนื่องจากมืดมากครับเดี๋ยวจะรายงานผลอีกทีแล้วกันนะครับตอนนี้ก็ให้เล่นไปก่อนเพราะว่าผมไม่สามารถที่จะบันทึกภาพได้แล้วครับ ก็ไปดูในผลอีกทีตอนที่บ้านแล้วกัน ตอนนี้เราก็มากินหมูย่างเกาหลีกันแล้วครับแต่จริงๆเรากินมาสักพักแล้วล่ะ สภาพตอนนี้
จานมันพักรอบกับแขนหนูอ่ะ
เฮ้ย ทำไมครับตอนนี้พวกเราก็กินกันครับดูสภาพนะครับเปรมครับเปรม ก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับ กินนี่มาด้วย เป้ตอนนี้เป็นไงเป้
อะไรนะฮะ
ตอนนี้เป็นไงบ้าง
เนื้อปลาวาน
สภาพตอนนี้
กูบอกคำเดียว
เหี้ย
เนื้อปลาวาน
ใครก็ได้ช่วยผมกินที เนื้ออะไรเนื้ออะไรเนื้ออะไร เนื้อปลาวาฬ ไม่ใช่ดิเนื้อของมึงอะ เนื้อตัวเหี้ย
โอเคเดี๋ยวเรามารอที่เหลือเขาไปตักอะไรกันมาเดี๋ยวเรามาดูกัน เป้ได้มาไอติม สองก้อน
ไม่
ตอนนี้นะครับเจนได้กลับมาพร้อมผลไม้ แสดงให้ถึงความรักสุขภาพของเธอซึ่งทำให้พวกเรารู้สึกว่า ไม่ห่วงตัวเองกันเลยที่แดกเนื้ออะไรนะ เนื้อเฮ่ของไอเป้เนี่ยฮะ ส่วนพลอยก็กินขนมหวานครับ
การนั่งไปไหมเนี่ย
แล้วก็แนทครับแนทอิ่มแล้วเดินชิ่งไปแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
พิงก็ได้ขนมหวานมาเหมือนกัน เพลินเลยเพลิน ตอนนี้พวกเราก็ได้อืดกันหมดแล้วครับ อืด
เออ
แต่พิงบอกได้อีกเยอะได้เยอะ
ขอย่อยแป๊บนะ
เนื้อเฮ่เป็นไงเนื้อเฮ่บูม นี่ โซดาน้ำมากเลยคนเนี้ย เอาครับตอนนี้พวกเราก็ได้อืดกันหมดแล้วครับ เดี๋ยวเดินทางกลับบ้านครับ กลับไปพักแป๊บเดียวก็ทำงานต่อแล้วครับ
ขอดูมวยปั้มสักนิดได้ไหม
วิดีโอด้วยวิดีโอด้วย
ค่ะ เนี่ยค่ะวิดีโอแล้วค่ะ
ไปไหนครับช่วงนี้ครับ
อิ่มค่ะ
กินเยอะมากเลยนะครับ คุณนี่กินไม่คุ้มเลยนะครับ
กระจาย
พูดแล้วน่าเศร้าเดี๋ยวพรุ่งนี้เลี้ยงมาม่านะครับ3 กล่องเลยนะครับกินไม่
มาม่าอีก
มาไม่ถูกกันเลยนะครับ
น่ะ
เดี๋ยวพี่เนทเดี๋ยวพี่เนทเขาเลี้ยงอะไรก็ไม่รู้
มาม่าอีก
อ๋อเหรอ
ชาเย็น
ถ้าไม่ใช่มาม่าพี่เนททำไม่กินหรอ
อะไร
เหรอ
ไข่เจียวไม่เอาแล้ว
นั่นไง
ข้าวไข่เจียว
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
อะไรเนี่ย ปลา หมดแล้วเหรอบัตรเฟีย
หมดแล้ว
ใช้ไปแล้ว ไม่มีโชว์สักดอกเหรอ
พลาดไปแค่ลูกเดียวเอง
เลื่อยเปื่อยนะครับ
เอานี่มาเอาไว้ให้เอาไปฝากน้อง
เดี๋ยวกันเล่นลูกบอล
ไข่
ไม่มีไข่เหรอ
ไม่มีไข่มีตั้งสองลูก
เอาไข่ไปใส่ไก่
ฮะ
เอาไข่ไปใส่ไก่
อะไรวะ เอาไข่ไปใส่ไก่
มั่วแล้วเนี่ย
เริ่มเมาเริ่มเมาหมูกระทะ
แต่มันถึงทำไม่ได้แล้วไงมันต้องตอนนี้แหละเดี๋ยวของเขาพัง ไอ้คนสุดท้ายเนี่ยยังไงเนี่ย ไม่เอานะเกรงใจเนี่ยทำท่าไม่ดีนะเกรงใจ เนี่ยคนเรานะมัน เนี่ยนะพี่เบี้ย <laughs> เนี่ยนะคนเรามันก็อย่างเงี้ยแหละนะแก่ก็ไม่จะแก่นะ
ไม่แก่
ม.6 แล้วเนี่ยม.6 แล้วเนี่ยยังไงเนี่ย
อ้าว
นี่ก็ม.6 แล้วนะเนี่ย
อ้าวไม่ชนอ่ะ
มึงแข่งพ่อเชี่ยมึงจะดิฟไปไหนเนี่ยฮะ สนุกดี
มึงฟิตมากเลยเนี่ย ขนาดไม่เกี่ยวอยู่ที่ท่าทางและลีลา
แล้วดูก็ชอบเลย
ตา แม่
เสียดายจังอ่ะเสียดายจัง
เต้นหน่อยได้นะ
เจไม่เต้นเลยอ่ะ
มาแป้ง
เขาจะมาเต้นนะเจ
ไม่
คน
ก็จะนั่งอ่ะ
นี่มึงเมาเนื้ออะไรเนี่ย
เด็กเยอะ
ดีด้าก็ถึงก็ชอบ
เด้าของมึงอะไร
โอ้ย
ประเด็นคือดูลูกไม่ใช่นี่
ฟิต
จะอีโรติกไปแล้วแล้วหน้าคนฟินเลย
หน้ามึงนี่แบบได้อีก อ่ะท้าเต้นท้าเต้นตกใจ
ดูพิงไง
นี่
มันร้องด้วย
นี่พิงอะไรเนี่ย พ่อแม่ก็ดูกันไว้นะครับลูกหลานของท่านเป็นอย่างนี้นะครับ อย่ามาโทษครูตั้มคนเดียวนะครับ
แม่กูได้เอาไอ้ไปกับไอ้แบงค์เต้นมาแล้วนะ
สองแก้วเลย
มึงใจ
แก้วเลย
ยาปี
สามแก้วเลยนะต่อให้ มึงเล่นสิครับ ไม่เล่นไงพูดได้
อันนี้ความแค้นส่วนตัวค่ะความแค้นส่วนตัว
ที่แถวเราบอกไอพร
กำลังเข้าแถวที่10
สู้เข้าทุกคนผจญภัยเข้า
ผจญภัยบ้าอะไร
อันนี้แถมนะครับ สัปดาห์ที่ 8 นะครับ เรามาติวประวัติศาสตร์ฝีกันที่ห้องสอนผมครับ แล้วดูสภาพแต่ละคนมันพร้อมกันมากเลย นี่ตูดพิงนะ ตูดโปลีน ดูแต่ละคนตูดเจน โอ้แต่ละคนตูดแนท มีใครที่จะลุกขึ้นมาสู้กับชีวิตเลยนะครับ นอนอูด
อาจารย์เคยบอกไว้ว่าชีวิตม.6 สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการนอน
เหรอ
อาจารย์บอกว่าการนอนคือสิ่งที่ดีที่สุด
วันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูวิดีโอการตรวจงานสักนิดหน่อยนะครับเพื่อก่อนที่จะจบสัปดาห์นี้ไป เฮ้ยกลุ้มใจมันจะรอดไหมเนี่ย
ฝันดี
ใครฝันดี เข้าค่ายมา2 เดือนแล้วครับ เราอยู่ด้วยกันมา8 สัปดาห์ เป็นไงบ้างตอนนี้ พูดดังๆ
มือมันนิ่งขึ้น
มือนิ่งขึ้นแล้วอะไรนิ่งขึ้นอีก
เขียนแล้วมือสั่น มือมันสั่นๆ
ก็
ก็ เวลาล่างมันล่างเร็วขึ้นอะไรเงี้ยโครงสร้าง แบบไม่ต้องวัดอะไรมากคือแบบ
ก็รู้สึกว่าฝีมือดีขึ้นอยู่บ้าง
บ้าง แมว
ก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างได้ปรับปรุงตัวเองบางอย่าง ได้เห็นอะไรบางอย่างด้วย
กับเพื่อนเป็นไงกับเพื่อน
กับเพื่อนก็หลายๆอย่างนะ
อะไร
บอกทีเดียวได้ไปหมด
เอาเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้บอกตอนปิดค่าย
ก็ เหมือนอยู่บ้านเหมือนครอบครัว ไม่ได้เหมือนมาเรียนแล้วก็
สนุกไม่เรียน
ตลกก็ไม่ได้มาเรียน ก็สนุก เพลินไม่อยากให้จบเลย
พี่ภูพูดจะร้องไห้
อย่าเพิ่งซึ้งอย่าเพิ่งซึ้งยังไม่เปิดใจ
งาน drawing ดีขึ้น แล้วก็เข้าใจ compose มากขึ้น แล้วก็รู้สึกเหมือน เอาชนะเวลาได้บ้าง ปกติทำอะไรไม่เคยทันเลย
ปกติแพ้มาตลอด
ตามสวยมาก
ก็สนุกดีครับ ได้เรียนรู้หลาย ๆ อย่าง จากที่ไม่รู้อะไรเลยก็ตอนนี้ก็ได้เยอะพอสมควร
อะไรเลย
ยังไม่อยากให้ จบ ถึง อันนี้
อย่าเพิ่งเศร้าดิยังไม่ได้เปิดใจอีบ้า
ดราม่า
เออเอาสนุกสนุก
ก็สนุกดีครับ
เออ
ก็รู้สึกว่าตัวเองเข้าใจในงานของโค้ชแต่ drawing ก็ยังห่วยแตกเหมือนเดิม แล้วก็รู้สึกว่า มีความสุขทุกครั้งที่ได้มาที่นี่ไม่อยากให้ปิดค่ะ เน้นที่หนูด้วย
กูจำ ห้องหนูวันแรกได้เลย
สวย
เป็นไงสวยจน
ปล่อยมันไป
ยังไง
ก็ รู้สึกว่า
ก้อยมุกถามกินอะไรยัง
ได้
ไอพี่กินอะไรยัง
เป็นห้องมากขึ้นมั้ง
ไม่ได้กิน
เด้อ
ได้เรื่อง
ก็ พอได้อะ
เพื่อนๆเป็นไงเขายอมรับเราได้มากขึ้นไหม
เอ้ย วันแรกก็รับได้แล้วดิ เดี๋ยวนี้ใส่ดี
ตอนนี้เขารับได้ไหมตอนเนี้ย
คนไม่นินทาที่อยากจะต่อยเลย
ไม่ได้
โอเคจบพอ
ยังไง2 เดือนละ
ก็ได้ความรู้เพิ่มได้เทคนิค ก็เรียนรู้หลายอย่างพัฒนาฝีมือขึ้น จากอาทิตย์แรกงานห่วยๆได้คะแนนแค่10 20 กว่าๆจนตอนนี้ก็ได้ถึง70แล้วก็ภูมิใจมาก
ดูเวลาที่ทำด้วยนะครับ
แต่ก็ยังเวลา
เกินล้นหลาม
ก็ยังต้องฝึกอีกครั้ง แล้วก็ได้สนิทกับเพื่อนๆมาอยู่กันแบบเหมือนครอบครัว นะฮะ จบแล้วครับ
โบริน ทำไมมีลูกแฝดมาด้วย
รู้สึกว่า จะเป็นแม่คนขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมต้องมาดูแลลูกให้อาจารย์ไม่ทันขาดคำ ก็รู้สึกว่าอ้ายหยุดกัน อ้ายหยุดกันอย่าพา
อ๋อมานี่มา
โอ้ย
ไอพี่ก็พูดก่อนไอพี่ก็พูดก่อน
รู้สึกว่า ฝีมือดีขึ้น แต่แบบยังไม่ถือว่าดีหรอกแต่มันก็ดีขึ้นกว่าครั้งแรกอะ ที่ผ่านมาได้เรียนรู้อะไรเยอะขึ้น อยู่กับเพื่อนเหมือนแบบ มันสนิทกว่าแบบเพื่อนที่เราอยู่ในโรงเรียนอีกอะแบบว่า
อย่าซึ้ง
มันไม่เหมือนเพื่อนอะ เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน
เป็นผัวเมียก็ต้องมือของคน
แล้วแหละ
นับแต่วันแรก ที่พบได้เจอเธอฉันประทับใจ และรู้สึกเป็นพิเศษเหนือใคร
และครั้ง แรก อบอุ่นข้ กในหัวใจส่วนลึก เพราะรู้สึกว่ามีความหมายที่มากกว่า
เพราะความรักที่มี จากวันนี้ฉันแสนดี
และความรักที่มี จากวันนี้จะสวยและงามกว่าทุก
ครั้ง ที่ผ่านมา หมดหัวใจ ฉันนี้ จะมีให้เธอแม้จะทุกข์จะสุขร้อนใจ และเวลา จะหมุนเวียนเปลี่ยนไป เท่าไร ไม่อาจทำให้ใจของฉัน เปลี่ยนแปลง